สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของดิฉันนะคะ จะมาสาธิตวิธีการการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ เข้าไปเปิดที่โปรแกรม ArcMap นะคะ ค่ะ ไปเปิดข้อมูลที่มีชื่อว่าเจ้าพระยาขึ้นมาจาก แล็บ สิบเอ็ด นะคะ จากนั้นนะคะ ไปดูหน่วยข้างล่างขวานะคะ ว่าจะขึ้น Unknown Unit แสดงว่าต้องมีการต้องทำการเซตค่าก่อนนะคะ จากนั้นให้ไปเซตค่าที่ View Data Frame Property ค่ะ จากนั้นไปเลือกที่ช่อง General นะคะ ตรงช่อง Map และช่องช่อง Display นะคะ ให้เลือกเป็น Meter ค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ ค่ะ จะได้ข้อมูลที่มีค่าพิกัดเป็นมิเตอร์นะคะ เราสามารถกำหนดมาตราส่วนได้โดยการไปกำหนดที่ Customize List ค่ะ การเพิ่มมาตราส่วนลงไปในช่องนะคะ ให้ไปที่ Customize List นะคะ กด Add ค่ะ ใส่ค่าพิกัดนะคะ จากนั้นกด Add แล้วกดโอเคค่ะ จะได้ภาพที่มีที่ทำการเปลี่ยนมาตราส่วนเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการกำหนดค่าพิกัดทางภูมิศาสตร์ค่ะ ไปที่ Arc Toolbox ค่ะ Data Management Tool ค่ะ ไปที่ Projection and Transformation ค่ะ ไปที่ Define Projection ค่ะ ตรงช่อง Input นะคะ ให้เลือกเป็นเจ้าพระยาค่ะ ส่วนในช่อง Coordinate System นะคะ ให้เปลี่ยนระบบพิกัดเป็น ดับเบิลยู จี เอส หนึ่งเก้าแปดสี่ ยู ที เอ็ม Zone สี่สิบเจ็ด เอ็น ค่ะ ค่ะ จากนั้นกดโอเคนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการแปลระบบพิกัดหรือโซนนะคะ ไป remove ข้อมูลเก่าออกนะคะ จากนั้นไปที่ Lab สิบเอ็ด ค่ะ ไปที่ World เลือก Country มาเปิดนะคะ จากนั้นไปที่ Arc Toolbox ค่ะ Data Management Tool ค่ะ Projection and Transformation ค่ะ ไปที่ Feature นะคะ เลือก Project ค่ะ ตรงช่อง Input นะคะ ให้ใส่ Country ค่ะ ส่วนตรงช่อง Output นะคะ ให้ใส่ไว้ในโฟลเดอร์ที่จะเก็บค่ะ ส่วนตรงช่อง Output Coordinate System นะคะ ให้ใส่ค่าระบบพิกัดตามที่เราต้องการค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการแปลงพื้นที่หลักฐานนะคะ ไปเปิดข้อมูลที่มีชื่อว่า Province ค่ะ แล้วไปเปิดชั้นข้อมูล Bangkok นะคะ ค่ะ สองข้อมูลนี้นะคะ จะไม่สามารถซ้อนทับกันได้นะคะ จึงต้องแปลงค่าพื้นที่หลักอ้างอิงให้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นไปที่ข้อมูล Bangkok ค่ะ เลือก View Data Frame Property ค่ะ จากนั้นไปที่ Coordinate System ค่ะ Layer Province ค่ะ เลือก Transformation ค่ะ จากนั้นกด New ค่ะ แล้วในช่อง Parameter นะคะ ใส่ค่า x นะคะ ให้ใส่ค่า x ให้ใส่ สองร้อยหก ค่ะ ส่วนค่า y นะคะ ให้ใส่ แปดร้อยสามสิบเจ็ด ค่ะ ค่า z นะคะ ให้ใส่ สองร้อยเก้าสิบห้า ค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ ค่ะ จะได้ผลลัพธ์ดังนี้นะคะ ถ้าเราต้องการเซฟนะคะ ให้ไปคลิกขวาที่ข้อมูลนะคะ เลือก Data แล้วก็ Export Data ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการทำ Append ค่ะ ไปที่ Lab สิบสอง นะคะ แล้วไปเปิดข้อมูล แอล ยู ห้าศูนย์สามแปด ค่ะ และข้อมูล แอล ยู ห้าหนึ่งสามแปด ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้ไปเอาคำสั่ง Append ขึ้นมานะคะ ไปที่ Arc Toolbox ค่ะ Data Management Tool ค่ะ General แล้วก็ Append ค่ะ ที่ช่อง Input นะคะ ให้เลือก แอล ยู ห้าศูนย์สามแปด ค่ะ ส่วนช่อง Target Dataset นะคะ ให้เลือก แอล ยู ห้าหนึ่งสามแปด ค่ะ ตรงช่อง Target นะคะ เลือก no underscore test ค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการทำ Erase ค่ะ ไปที่ Lab สิบสอง นะคะ เลือก Geodatabase ค่ะ แล้วเปิดข้อมูล Soil กับ Water ขึ้นมานะคะ จากนั้นนะคะ ให้ไปเอาคำสั่ง Erase ออกมานะคะ ไปที่ Arc Toolbox ค่ะ เลือก Analysis Tool ค่ะ ไปที่ Overlay ค่ะ ไปที่ Erase ค่ะ ตรงช่อง Input นะคะ เลือก Soil ค่ะ ช่อง Erase นะคะ เลือก Water ค่ะ ส่วนตรงช่อง Output นะคะ ให้เลือกโฟลเดอร์ที่จะเก็บค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการจัดกลุ่มข้อมูลนะคะ ไปเปิดข้อมูลที่มีชื่อว่า ปาจีนเดม สามสิบ เอ็ม ขึ้นมานะคะ ทำการเปลี่ยนสีชั้นข้อมูลนะคะ จากนั้นไปที่ Arc Toolbox ค่ะ เลือก ทรี ดี Analysis Tool ค่ะ Raster Recast ค่ะ Reclassify ค่ะ จากนั้นในช่อง Input นะคะ ให้เลือก ปาจีนเดม สามสิบ เอ็ม ค่ะ ช่อง Recast Fill นะคะ เลือก Value ค่ะ แล้วเลือก Classify ค่ะ จากนั้นตรงช่องเมตรนะคะ ให้เลือกตามต้องการค่ะ ส่วนตรงช่องคลาสนะคะ ให้ใส่จำนวนที่ต้องการลงไปค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ ค่ะ จะได้ผลลัพธ์ดังภาพนะคะ